Lady Miyabi, please step on me!
สุดจะพ่อ
A little Let's go gambling!
เฮ้ยวันนี้พี่อ๋องมาเว้ย
เกมนี้รอดมือกูได้ไงไอ้สัส คิดใหญ่ถึงอะไร ไม่รู้มัน
ไม่รู้มันเกมมันสนุกเกมมันสนุกไม่หนุกไม่ไล
มึงเริ่มตั้งแต่ตอนไหนนะ
20 มกรามั้ง
ก็นั่นอะแม่งเล่นเป็นเดือนเลยกด skill 3 ที
หยุดเค
ตัวมันต้องมี
ไปฮารุมาสะตกงานแล้ว
แล้วประเด็นคือฮารุมาสะ M1 กู
<laughs> สุ่มแอมบีใหม่ยังเพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ย
ยังเดี๋ยวให้ดูผลประกอบการก่อนว่าพี่วันนี้มือพี่ดีเปล่า
โอ้ย
โอ้เล่นไม่พิ้วเลยโอ้โห
เฮ้ยแป๊บนึงที่เพิ่งเข้า
โอ้แย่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 แต่ชิงหน่อยครับ8 ตัวไม่หลุดนะครับ
โอ้เย็บแม่กูเปิดตู้แรกกูก็หลุดเลย
ซีซ่า1 ตัวมิยาบิ4 ตัวฮารุมาสะตัวหนึ่ง
หลอกไป44เลยวะ
ซีสี่อะไรซีสาม
43อ๋อยังสอบอยู่อีกก็ไม่ใช่เขาปิดเทอมไปแล้วเหรอ
ไปตั้งใจสอบตั้ง300 วิไป
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวตัวไหนยังไม่ฝึก
เดี๋ยวเยอะเลย
ไอสัตว์บาเลยดีกว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
ที่กำลังเข้าไอ้เหี้ย
อ๋อ
เปิดจอนมุมนี้ศักดิ์สิทธิ์จริง พูดเลย
ต้องทำมุมด้วย
มุมนี้ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้มิยาบิ4 ตัวก็มุมนี้ได้อีฟก็มุมนี้
จำไว้นะครับพระอาจารย์อ๋องได้บอกเคล็ดลับแล้ว พระอาจารย์อ๋อง
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเขามาชี้เผยดู ขี้อวดนี่หรอ skill ดีกว่าฮารุมาสะก็จริงนะนี่กูเนี่ยเราเป็นฮารุมาสะ ปล่อยเขาไปพักเถอะพี่ปล่อยออกเอสอย่างขนาดนั้นตอนที่ลองเล่นมาก็ใช่นะที่แอนบี้ skill ใช้ง่ายกว่าฮารุมาสะ
ง่ายง่ายแบบง่ายมากลิงตัวต่อไปอ่ะว่าง่ายลิงธาตุไฟฟ้าตัวต่อไป
เดี๋ยวครึ่งหลังอากาศจะเปิดสัก2ตัวทิกเกอร์กับชูหยวน
เอามาทำไมอยู่ๆนะตอนเนี้ย
<laughs> ความชอบส่วนตัววิเวียนมาเดี๋ยวก็ตกบท ทุกคนจับตาดูให้ดี
66 โล
ทุกคนจงเป็นพยาน ยังไม่ได้ไม่เป็นไร
เอาข้ามาเอาข้ามา สวย
A2 ได้เบนกับ
พี่เบนมาไหมเนี่ย ดูที่จะหลุดไม่หลุดมันจะมีตัวที่9หรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยมา เฮ้ย
เอาครับหลบ
เฮ้ยตกใจหมด เอ้ยไอ้เหี้ย
9 ตัวไม่หลุดเลยจ้า
โอ้โหนี่นะพระอาจารย์อ๋อง เปิด W ด้วย ดูตัวอย่าง DMC เวอร์ชันอนิเมะยังดูเพิ่งดูไปแล้วเมื่อเช้าตื่นนอนก็เลื่อนเฟซมาเจอเลย
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงไงเหี้ย
ได้ 10 โลมีออกครับผม
เฮ้ยพ่อมึงอ่ะ คราวนี้มีหลักฐาน
สบายใจ
ไปขิงพี่ปอมละ
สบายใจอ่ะ
โอ้โห10 โลแรกมึงบ้าหรือเปล่ากูล้างตู้ตลอด
10 โลด้วยนะ 10 โลแบบ 10อันเนี้ยของอีฟ เพิ่งออกไม่มีสะสมด้วย กด10ออกเลย
เฮ้ยก็10 โลก็มึงได้เลยเหรอเป็นไปได้ไหมที่จะเรียนรู้พลังนี้อ๋อแอคโอ
เออ เล ดมันไม่ได้ง่ายดวงกูดีเกินไป
แอคเลยแอคเลย
เกมเฮียเนี่ย
โอ้พี่อ่องแอคเลย
เอาไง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 
10 โลก่อน10 โลก่อน
เอ้ยสูตรนี้อาจจะใช้ได้เฉพาะพี่ก็ได้
เฮ้ยไม่ลองไม่รู้
อ่ะแล้วแต่อยากเจ็บอะ คนมันอยากเจ็บอะ
เอ่อ
คนมันอยากเจ็บอะ
คุย
เนี่ย
ล้าง
เนี่ย คนมันอยากเจ็บอะ
อ๋ อแต่ได้แมวมาโอเคกูพอเลย
เอาไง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 
เดี๋ยวรอหลังเนื้อเรื่องจบเดี๋ยวมึงมาเจอกูทำไมวะทำไมต้องเป็นกูตลอดที่ไม่ได้เฮียอะไรเลยอุ้ยเฮีย
ให้พี่เปิดเลยเปล่า
สวัสดีครับ
Apologies for the intrusion. I'm Hugo.
ผีพนัน
Let's just say I'm lethal fangs for draining
เข้าสิง
เออโฮโยเคเตอร์ท่านนี้ทำไมเล่นเงียบจังอะครับ
human blood.
เอา จะให้อ่านภาษาไทยเหรอ
เอาคนดูเขาบางทีเขาแค่ฟังอย่างเดียว
Vampires don't actually exist, and I
ด่าโอ้จบละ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 ไอ้
don't feast on human blood.
เฮีย 15,000 sub เนี่ยจบละ
In fact, if anything,
โอ้โหที่อ่านภาษาไทยออกเสียงอ่ะไม่เอา
and ultimately dies in the process.
ฟังไม่รู้เรื่องนายก็เป็นได้นะโคโยครีเอ
Hiding behind the light.
เตอร์นะ
อยู่ที่ว่าเขาจะเห็นมึงหรือเปล่า
นั่นแหละปัญหาอยู่เนี่ยโอเคซีซั่น1บทส่งท้าย โอ้โหวงเล็บ1ด้วย อาจจะเป็นคนเบียวๆก็ได้ เอาเข้ามากระเป๋าเอาอะไรวะ
Your true identity is a member of the most infamous band of thieves in New Eridu, Mockingbird!
เอามองกี้เบิร์ดเป็นแฟชั่นโจรเหรอวะเนี่ย
Clearly, you have no idea who I am.
ก็ไม่รู้ไง
I'm Curtis Ravenlock. That's right, of the esteemed Ravenlock family from Tops.
No one's responsible for your wallet except you. Let's be real. You're just trying to shift.
You! No one's ever dared to speak to me like that before.
ไม่เคยมีใครกล้าพูดกับฉันแบบนี้มาก่อนแล้วพ่อมันเคยตบหน้ามึงบ้างหรือเปล่า
Station is baseless, Mr.
ลองโดนตบ สักทีสองทีอาจจะกลายเป็นนิวไทยก็ได้นะ
Ravenlock.
โอเคคูปองจับรางวัล 50,000 เดนนี่ลายที่กูเสียเป็นเกือบล้านเลยสัตว์ล้าน141ไม่ลอกกูไปเกือบล้าน
กูโดนไปเป็น10 ล้านแล้วมั้ง
<laughs> ขี้งกจริงๆเลยนี่แค่50,000ล้าน141นี่แบบปล้นดีกว่า จะมาถึงเวลาอีก5 นาที แต่ความจริงแล้วเขามาถึงแล้วอุ้ย ฟ็อกซี่รับงานก็ได้ตังค์เยอะแต่ทำไมตังค์กูไม่ค่อยมีพอที่จะซื้อของรายอาทิตย์เลยวะ อ้าวติดแล้ววะ เฮ้ยไลคอนออกไป เดี๋ยวบักอะไรปะวะเนี่ยไลคอนออกไปนะครับไลคอน บักเหรอวะเนี่ย อ้าวชิบหายละ
ร้อย
อ้าวชิบหายละกูจะเล่นจบไหมเนี่ยเหมือนทางมันต้องมาบรรจบกับตรงนี้แล้วมัน อ้าวอ้าวแล้วกูจะเล่นจบยังไงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เอาเป็นเหมือนกันเหรอ
เอ้ยหมีไม่ได้ดิออดฟิกเลยแจกมาด้วยครับ10 โล
แจกด้วยนะครับ10 โล10 โลเลยเหรอ
เอ้ามันเสียนะเนี่ย
ชดเชยนะครับชดเชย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 เลย นี่ไงหายละนี่ไง นี่ไง10 โลนะครับอย่าลืมอย่าลืม10 โล คุณผู้หญิงมิยาบิได้โปรดเหยียบฉันทีอยากรู้ยานากิเหยียบมากกว่า <coughs> ยานากิต้องหลับนั่งทับแม่งขนาดนั้น <laughs> If you win I will sit on your face
นั่งทับแมวอาจารย์หน่อยเอาสู้หยวนดีกว่า
ช่วยเจนโดสิแน่นๆโอ้ยเจนโดนี่ตัว main พี่ปอม
ไปอยู่กับไอ้ปอมปะ
Want to be my research subject ไม่ตะโกนอย่างดังเลย yes please แล้วว่าเราอย่าลงลึกมากกว่านี้กันดีกว่าเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นพวกโรคจิต มนุษย์วงหนูสามารถเป็นโรคฉี่หนูได้หรือไม่
ไปถามไอ้ปอมดู
เฮ้ยไก่ทอด น้องไก่ทอด fried chicken อะไรใครขอความช่วยเหลือ เอาเฮ้ยวิเวียนแหละ
I see swirling mist.
โอ้ทำไมเกาะติดพี่ชายขนาดนั้น ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ น่ารักจริงๆ บอกให้กลัวแล้วกัน
We've got a solid sponsor. Give up, because we're going to secure this no matter what.
Nicely done. I see you're getting the hang of manipulating your opponent's emotions at the bargaining table.
ชมผมอีกโอ้ยขยับปากโดยไม่มีเสียงว่าคุณ proxy
I hope next time you'll accept my invitation and not that of these pretenders.
Yes queen
The one of a kind.
ไลคอนยืนแอคอยู่ด้านหลัง มาหล่อเฉย
I got a message from Hugo. He wants us to look up?
ๆมองขึ้นไปเอ้ย
What happened?
Ladies and gentlemen,
โอเค
my
ไม่รู้เลยว่ามึงเป็นใคร
for the long and
ไม่รู้เลย
That guy looks familiar.
I can't believe he's here, and his target happens to be that core, too.
พูดซะดังเลยนะครับ วิ่งไปละ โอ้โห ไลคอนตัวเดียว
Long time no see, traitor.
You're beyond reason!
โอเค
Both of you! Enough!
เอ้ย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 งานพันนี้ <laughs> งานพันนี้โดนสองฝั่งเลยเนี่ย
I just forgot I was an Eos. I thought your attacks would just go over my head. I'm not used to being this tall, I guess.
นี่มันคู่หยุดการโจมตีทันไม่งั้นนะกู <laughs> หัวเละไปละ หัวแบะไปละ ทั้งเคียวทั้งส้นตีนของไลคอน
Be prepared to kneel before me,
ในสู้กับฮิวโกะโอเค
Beg for mercy.
โอ้โห อ๋อเรียบร้อย
Stay calm.
โอ้โหโดดลงไปแล้ว
But also setbacks.
<laughs> ใน Hollow มีคนแว้นมอไซค์ด้วยเมื่อกี้ น่าจะเสียง
And one of them was a disastrous.
ฮิวโก้ขับมอไซค์ไปนั่นแหละเครื่องดังไปหน่อยเลยดังมาถึงนี่เลย โอเค ต้องสอบถาม NPC Security Booth อันนะ อันนะอ๋อ ไปที่แฮน อุ้ย เราจะได้เจอคุณแม่ยานางิหรือเปล่า เฮ้ย คุณแม่ มัมมี่ หนึ่งลูก <laughs> ฮารุมาสะมันตกงานละฮารุมาสะจะได้พักแล้ว เห็นป่วยกระสอบกระแสมาหลายแพท มีตัวมาแทนแล้ว
It's possible that the Giftbringer actually met a real god that
อะไรมันยัง เล่นไม่ถึงจุดที่กูเล่น ดีเหรอ
โอ้อ่านเนื้อ
completely healed his body and saved the others.
เรื่องนะมาคุยกันเยอะเกมเฮียเนี่ย หุ้ยวิเวียนสวัสดีครับ
I've been waiting for you for quite some time. About some people who wish to use sacrifice to launch an attack on New Eridu.
How do you even know about that?
Because I've been watching you this entire time.
ขนาดนั้นเลยเหรอ ยินดีครับ
Thanks.
Nope, I can't fight.
As I expected. Not to worry. You're an invaluable proxy. All I require is for you to guide me.
พูดอย่างนี้จะให้ไม่รักได้ยังไง
Not even my darling Lord Phaethon can fight in the Hollows.
Hang on. What did you just say? Your darling?
That's right. The best proxy in all of New Eridu. Lord Phaethon.
โอ้โห
You're probably not going to believe this, but I'm actually Phaethon.
<laughs> You're an outstanding proxy, that's true. But Lord Phaethon's a cut above.
อ้าว
No one could ever replace Lord Phaethon.
อ้าว ไม่เชื่อกูด้วย โอ้โห
But I know how you feel. You're actually one of Lord Phaethon's fans too, aren't you? So he's your biggest role model in life and you hope to become just like him, right?
What the fuck?
<sighs> Fine, you're right. I'm actually a fan of Lord Phaethon.
Then we're fellow fans! <laughs> Wonderful. I feel so much closer to you now.
เฮียอะไรวะดิ เฮ้ยทิกเกอร์ สวัสดีครับนี่ทิกเกอร์กับแอนบี้ โอเค ได้เล่นแอนบี้กับทิกเกอร์
แล้วก็มีวิเวียนวิ่งวิ่งมาช่วยตีกดค้างเก็บเกรดไว้เลยทิกเกอร์
โอเค
ปล่อยแม่คุณเป็นพรมเช็ดเท้าไปเก็บเกรดอ่ะ
อ๋อ กดค้างหรือว่าต้องกด
เออเกรดเต็มเดี๋ยวค่อยปล่อย
หรือว่าต้องกดคลิกยิง
You're in my sight.
โอ้โห คอมโบดีสองตัวนี้
เขาออกแบบมาให้เล่นคู่กันฮัลโหล กูเสียวอยู่เนี่ยไม่หลุดแอมบี้ทิกเกอร์กูจบแล้วมั้ง
What exactly are you?
9 ตัวแล้วเฮีย
<laughs> ตัวที่10จะมาหรือเปล่า
ถ้าขึ้นสองหลักนี่คือกูโดนหมี ฟันหัวตายหา
So you're familiar with the Resolve.
แน่
Huh?
Holding position.
Oh. Yeah.
โอ้โห
Let's use that fissure to head.
โคตร มัน
Oh, by the way, would you like to come by my place if you have time later?
สนใจมาบ้านเหรอ Why not?
I have a huge collection of Lord Phaethon merch.
Lord Phaethon doesn't have any merch out there, right? I mean, we don't even know what he looks like, for starters.
It's all my own original merch.
อ๋อทำขึ้นมาเอง
Like screenshots of old internet comments. I print them out and turn them into postcards.
<laughs>
Plus the avatars Lord Phaethon's used, the music playlists they recommend.
อะไรจะคลั่งขนาด
I've organized it all.
นั้น
เฮ้ยเฮีย
อืม
จบไอ้สัตว์
จบแล้วเหรอ
ด้วยคำเดียวครับ
Than you.
มีโดนัท
Belle, I just sent an image of a circuit diagram to your phone.
อื้อหือ
Check if you received it.
งานไวซะด้วย
Thank you very much, Master Proxy.
Wait up. Wait a second. It's all coming together now. In theory, there's only one person who could ever do that. Could it be
อ้าว
your Lord Phaethon?
เขาบอกไปแล้วไปเชื่อเอง
Impossible. There's no way. But then again, only Phaethon could have done that.
That's me. I'm Phaethon.
Lord Phaethon! I've been your biggest fan for years now! Goodness me, Lord Phaethon was right in front of me all along, and I had no idea. This is like a dream.
An opportune.
An opportunity อะไรโอ้สู้กับฮิวโก้อีกแล้ว
Time you kneel.
What the fuck อุ้ย
Flip a switch. Loyalty.
อันติปิดงาน
Huh?
ยัดเข้
If you've got the guts, do it. Try.
อ๋อ <laughs> โอ้โหเข้ากำลังใจเลย
บอกแล้วมีคนเป็นโดนัท
Master Proxy.
ค้างที่นี่สัก2-3 วันเนาะได้เลยยินดีต้อนรับเสมอ
เอาไงเอาไงเอาไงเอายัง
<laughs> เอา
ให้พี่กดว่าหรือยังไง
ได้มา
จะบนว่ายังไงดี
โอ้โหต้องวนด้วย
เฮ้ยทีละโลก็ได้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยอันเนี้ยไม่ต้องสิบหรอก
อ่ะลองกดเลยทีละโล
อืม
เรียบร้อย
ยังโอเค76ยังไม่มาโลเนี้ยมาละ
ยัง เฮ้ยมาโอเค เหยียดเคไม่หลุด <laughs> ศักดิ์สิทธิ์มาก
ไม่มี W Engine ได้ไง
เอ้ยโอกาสจะเปิดอยู่แล้ว W Engine แต่ว่าจะออกหรือเปล่าปัญหาอยู่ตรงเนี้ย ออก หรือไม่
ลึกอยู่นะ
<laughs> โอ้โหปล่อยให้กูลุ้นนานเหลือเกิน
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม เฮ้ย เหยียดเค ศักดิ์สิทธิ์มาก บูชากลับหนึ่งกลับสองกลับสาม
อภินิหารนี้ไม่ได้มาเล่นๆกลับไปรหัสกูก่อน อะไรคือ หน้ายานางิ
เปิดไลฟ์กูทำไม
แอต้าพี่ ATK 3,600แอต้ามึง ATK เท่าไหร่
1,400
เดี๋ยวโอ้มมึงป้านอะไร มึงป้านอะไรของมึง